เกาะสมุย คู่มือฉบับสมบูรณ์ เปิดพิกัด สวรรค์กลางอ่าวไทย ที่ตอบโจทย์นักเดินทางทุกสไตล์ ช่วงที่ หนึ่ง ทำความรู้จักสมุย สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ที่จะพาคุณแพ็คกระเป๋าไปสำรวจโลกสวยๆ รอบตัว วันนี้เราจะพาไปเปิดพิกัด สวรรค์กลางอ่าวไทย ที่ใครๆก็รู้จัก แต่เชื่อไหมคะว่า เกาะนี้มีความลับและความมหัศจรรย์ซ่อนอยู่มากมาย จนคุณอาจจะคาดไม่ถึง นั่นคือ เกาะสมุย โคสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เมื่อพูดถึงสมุย ภาพแรกที่คุณเห็นคืออะไรคะ ทะเลสีคราม รีสอร์ทหรูหรา หรือภาพของต้นมะพร้าวที่เอนลู่ลม สมุยเป็นมากกว่านั้นค่ะ มันคืออาณาจักรแห่งการพักผ่อนระดับโลก ที่ยังคงความงดงามตามธรรมชาติไว้ได้อย่างน่าทึ่ง แถมยังมีความสะดวกสบาย และความหลากหลายที่ตอบโจทย์นักเดินทางได้ทุกสไตล์จริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายหรูหราที่ต้องการพูลวิลล่าส่วนตัวบนเนินเขา หรือเป็นสายผจญภัยที่อยากดำดิ่งสู่โลกใต้ทะเล หรือแค่ต้องการเดินถนนคนเดิน หาของอร่อยยามค่ำคืน สมุยมีให้คุณครบ และพอดแคสต์ฉบับสมบูรณ์นี้จะเป็นเหมือนเข็มทิศส่วนตัว ที่จะพาคุณไปค้นพบทุกอณูของเกาะแห่งนี้อย่างละเอียดเลยค่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง มนต์เสน่ห์แห่งเกาะสมุย ทำไมต้องมาที่นี่ สมุยเป็นเกาะขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศไทยนะคะ รองจากภูเก็ตเลย ตั้งอยู่ในอ่าวไทย จังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่สิ่งที่ทำให้สมุยไม่เหมือนใคร คือความสมดุลที่สมบูรณ์แบบค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ คุณมีธรรมชาติที่บริสุทธิ์ มีหาดทรายขาวละเอียด กับอีกด้านหนึ่ง คุณก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันระดับโลก มีรีสอร์ท ห้า ดาวแบรนด์ดังมากมาย มีสนามบินที่บินตรงได้เลย เสน่ห์หลักๆของสมุยก็คือ ความหลากหลายของหาดทราย ตั้งแต่หาดเฉวงที่คึกคักสุดเหวี่ยง ไปจนถึงหาดลิปะน้อยที่เงียบสงบเหมาะกับการชมพระอาทิตย์ตก ความเป็นศูนย์รวมความหรูหรา ถ้าคุณรักการพักผ่อนแบบพรีเมียม สปาระดับโลก และบริการแบบเหนือระดับ สมุยคือคำตอบค่ะ วัฒนธรรมที่เข้มแข็ง เรายังคงเห็นวัดวาอารามที่สวยงาม และเสน่ห์ของหมู่บ้านชาวประมงเก่าแก่ที่ยังคงถูกรักษาไว้ คำว่าสมุยนี่ก็มีตำนานเล่าขานกันนะคะ บางก็ว่ามาจากคำว่าซาโบยในภาษาจีน ที่แปลว่า สถานที่ปลอดภัย บางก็ว่ามาจากภาษาทมิฬแปลว่าคลื่นลม ไม่ว่าจะมาจากคำไหนก็ตาม เกาะนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นทั้งที่พักใจจากความวุ่นวาย และเป็นเกาะที่อุดมสมบูรณ์จริง ๆ ค่ะ หนึ่งจุดสอง วางแผนการเดินทาง ฤดูไหนดีที่สุด การวางแผนเที่ยวสมุยจะง่ายขึ้นมาก ถ้าเราเข้าใจเรื่องสภาพอากาศค่ะ สมุยแบ่งฤดูหลักๆ ได้แบบนี้ ฤดูแล้ง หรือฤดูท่องเที่ยวสูงสุด ธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ อันนี้คือ best time ค่ะ อากาศเย็นสบาย ท้องฟ้าแจ่มใส น้ำทะเลสวยใสปลิ้ง เหมาะสำหรับกิจกรรมทุกรูปแบบ โดยเฉพาะดำน้ำและทัวร์เกาะต่างๆ คือดีงามที่สุดค่ะ ฤดูร้อน มีนาคมถึงเมษายน อากาศจะเริ่มร้อนจัด แต่ท้องฟ้ายังคงเปิด มีแดดจัดต่อเนื่อง เหมาะกับการอาบแดด เล่นน้ำ พักผ่อนริมสระน้ำแบบสุดๆ เลย ฤดูฝน หรือ low season พฤษภาคมถึงพฤศจิกายน ช่วงนี้อาจมีฝนตกชุกค่ะ โดยเฉพาะช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน ควรระวังเรื่องพายุ แต่นี่คือช่วงที่ที่พักราคาดีที่สุดค่ะ เหมาะสำหรับใครที่อยากไปนอนพักผ่อนในรีสอร์ทหรู ทำสปา หรือลิ้มลองอาหาร fine dining โดยไม่ต้องเจอผู้คนพลุกพล่านเลย เคล็ดลับเล็กๆ ถ้าอยากหลีกเลี่ยงฝูงชน และได้ราคาดีๆ ลองเล็งช่วงเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนไว้ค่ะ ฝนยังไม่หนักมาก ฟ้ายังเปิดอยู่บ่อยครั้งเลย หนึ่งจุดสาม การเดินทางสู่เกาะสมุย ทุกเส้นทางที่ต้องรู้ การไปสมุยทำได้หลายวิธีค่ะ ขึ้นอยู่กับงบประมาณและความสะดวกที่เราต้องการ ทางเลือกที่ หนึ่ง การเดินทางที่รวดเร็วที่สุด เครื่องบินตรง เส้นทางบินตรงไปยังสนามบินนานาชาติสมุย ยู เอส เอ็ม ข้อดี สะดวกสบาย ประหยัดเวลาที่สุด แต่ราคาตั๋วอาจจะสูงกว่าทางเลือกอื่น ๆ ทางเลือกที่ สอง การเดินทางแบบประหยัด เครื่องบินบวกเรือเฟอร์รี่ เส้นทาง บินลงสนามบินสุราษฎร์ธานี ยู อาร์ ที หรือสนามบินนครศรีธรรมราช เอ็น เอส ที จากนั้นก็ต่อรถไปยังท่าเรือดอนสัก ดอนสักเพีย แล้วก็ต่อเรือเฟอร์รี่ เช่น ราชาแฟรี่ หรือซีทรานแฟรี่ ไปยังท่าเรือหน้าทอนของสมุย ใช้เวลาบนเรือประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง ข้อดี ประหยัดค่าเดินทางรวมได้มากเลยค่ะ แต่จะใช้เวลาเดินทางรวมทั้งหมดประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง ก็แลกมาด้วยการประหยัดเงินนั่นเอง แล้วการเดินทางบนเกาะสมุยล่ะ สมุยเป็นเกาะใหญ่นะคะ การเดินทางรอบเกาะจึงสำคัญ รถเช่าหรือมอเตอร์ไซค์วิธีที่ดีที่สุดในการสำรวจเกาะอย่างอิสระเลยค่ะ มอเตอร์ไซค์เช่าต่อวันก็แค่ สองร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย บาทเท่านั้น ส่วนรถยนต์ก็เริ่มต้น แปดร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย บาท รถสองแถวสองแถว เป็นรถโดยสารสาธารณะหลัก วิ่งรอบเกาะตามถนนสายหลัก เป็นทางเลือกที่ประหยัดในการเดินทางระหว่างหาด แท็กซี่หรือแอปเรียกรถ มีให้บริการค่ะ แต่ราคาค่อนข้างสูงกว่าในเมืองใหญ่ ยังไงก็ควรตกลงราคาก่อนใช้บริการนะคะ ช่วงที่ สอง ตะลุยหาดดังและหาดซ่อนเร้น เอาละค่ะ เมื่อมาถึงสมุยแล้ว สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือไปสำรวจชายหาด เสน่ห์ที่แท้จริงของสมุยคือความแตกต่างที่ลงตัวของชายหาดแต่ละแห่ง เหมือนกับบุคลิกที่แตกต่างกันของเกาะเลยค่ะ ส สองจุดหนึ่ง หาดเฉวง ชาเหวงบีช หัวใจของสมุย เฉวงคือศูนย์กลางความคึกคัก และชีวิตชีวาที่นักท่องเที่ยวทุกคนต้องมาเยือน ด้วยความยาวถึง หก กิโลเมตร ทำให้เฉวงเป็นหาดที่ยาวที่สุด และยังถูกแบ่งออกเป็นหลายโซน เฉวงเหนือมักเป็นที่ตั้งของรีสอร์ทขนาดใหญ่ บรรยากาศจะเงียบสงบ เหมาะกับคนที่ต้องการความสะดวก แต่ยังคงความเป็นส่วนตัว เฉวงกลางคือหัวใจของความบันเทิงเลยค่ะ ร้านอาหาร ผับ บาร์ ร้านค้า และตลาดกลางคืนยามค่ำคืน กิจกรรมทางน้ำก็จะรวมตัวกันที่นี่ เฉวงน้อย เป็นหาดเล็กๆ ที่คั่นระหว่างเฉวงกับละไม บรรยากาศผ่อนคลาย โรแมนติก เป็นที่ตั้งของรีสอร์ทหรูที่มีวิวสวยงาม ห้ามพลาดที่เฉวง การลองเล่นพาราเซลลิงหรือเจ็ตสกีในช่วงบ่าย และเมื่อตกเย็น ห้ามพลาดเดินชมถนนคนเดินเฉวง และการดื่มด่ำบรรยากาศที่บีชคลับชื่อดัง สองจุดสอง หาดละไม สงบงามและมีตำนาน ถัดจากเฉวงลงมาทางใต้ คือหาดละไมค่ะ ที่นี่มีความยาวเป็นอันดับสอง แต่ให้บรรยากาศที่สงบเงียบและผ่อนคลายกว่ามาก หาดทรายขาวละเอียด โค้งเป็นรูปพระจันทร์ รายรอบด้วยทิวมะพร้าว เหมาะสำหรับการพักผ่อนแบบแท้จริงเลยค่ะ และเมื่อพูดถึงละไม จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นคือตำนานหินตาหินยาย หินตาหินใหญ่ สัญลักษณ์ทางธรณีวิทยาที่โด่งดังที่สุดของสมุย ตามตำนานท้องถิ่นเล่าว่า เป็นเรื่องราวความรักแท้ที่พลัดพรากของตายายคู่หนึ่ง ที่กลั้นใจตายกลางพายุ จนกลายเป็นหินรูปร่างประหลาดคล้ายอวัยวะเพศชายและหญิง ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันในความรักและคำมั่นสัญญาของทั้งคู่ กิจกรรมที่ละไม แนะนำให้ไปเยี่ยมชมหินตาหินใหญ่ในช่วงเช้าตรู่ค่ะ นวดแผนไทยริมหาดก็เป็นอีกกิจกรรมที่ฟินมาก และถ้าเป็นวันอาทิตย์ ห้ามพลาดตลาดกลางคืนละไม ลาไมค่ะ สองจุดสาม หาดบ่อผุด และหมู่บ้านชาวประมง Fisherman's Village มาที่ทางตอนเหนือของเกาะกันบ้างค่ะ ที่นี่คือหาดบ่อผุด จุดที่ผสมอดีตและปัจจุบันเข้าด้วยกันอย่างลงตัว หมู่บ้านชาวประมง Fisherman's Village เป็นย่านเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยอาคารไม้สไตล์จีนไทย ที่ถูกดัดแปลงเป็นร้านอาหารสุดหรู boutique hotel และคาเฟ่เก๋ๆ ให้บรรยากาศที่แตกต่างจากเฉวงอย่างสิ้นเชิง ถนนคนเดินบ่อผุด จัดขึ้นทุกวันศุกร์ค่ะ เป็นตลาดนัดที่มีชื่อเสียงที่สุดของเกาะสมุย เต็มไปด้วยสินค้าแฮนด์เมด อาหารท้องถิ่น และการแสดงริมถนน เป็นจุดที่พลาดไม่ได้เลย ถ้าต้องการสัมผัสวัฒนธรรมของสมุย สองจุดสี่ หาดซ่อนเร้นสำหรับผู้รักความสงบ นอกจากหาดหลักๆ แล้ว สมุยยังมีอัญมณีซ่อนเร้นที่น่าค้นหา หาดเชิงมน โชมนบีช หาดเล็กๆ ที่สงบและเป็นส่วนตัวที่สุด เหมาะสำหรับครอบครัว น้ำทะเลตื้นและใสมาก หาดลิปะน้อย หรือที่เรียกว่าจุดชมพระอาทิตย์ตกที่ดีที่สุดของสมุย ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเกาะ ชายหาดมีทรายที่นุ่มมาก และยังเป็นที่ตั้งของท่าเรือหลักของเรือเฟอร์รี่ด้วย อ่าวทองตะเคียน Silver ช ธงตะเคียน หาดเล็กจิ๋วที่สวยงามราวกับสระว่ายน้ำส่วนตัว น้ำทะเลใสราวกับกระจก มีโขดหินสวยงาม เหมาะสำหรับการดำน้ำตื้น snorkeling และพักผ่อนแบบส่วนตัวอย่างยิ่งค่ะ ช่วงที่ สาม กิจกรรมห้ามพลาด ผจญภัยและวัฒนธรรม สมุยไม่ได้มีดีแค่การนอนอาบแดดนะคะ เพราะที่นี่เต็มไปด้วยกิจกรรมมากมาย ที่ตอบโจทย์ตั้งแต่สายบุญ สายผจญภัย ไปจนถึงสายชิล สามจุดหนึ่ง ทัวร์เกาะใกล้เคียง สุดยอด One Day Trip การมาสมุยจะไม่สมบูรณ์ค่ะ ถ้าไม่ได้ออกไปสำรวจหมู่เกาะใกล้เคียง ซึ่งถือเป็นอัญมณีของอ่าวไทย ผู้ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง แอ่งทอง National Marine Park นี่คือไฮไลท์ ประกอบด้วยเกาะหินปูนกว่า สี่สิบสอง เกาะ เป็นภาพทัศนียภาพที่อลังการราวกับหลุดออกมาจากภาพยนตร์ กิจกรรมหลักคือการปีนขึ้นสู่จุดชมวิว บนเกาะวัวตาหลับ เพื่อชมวิวทะเลในสีเขียวมรกตที่ถูกโอบล้อมด้วยภูเขา ทัวร์เกาะหมู Pig Island หรือเกาะมัดสุม อันนี้คือกระแสไวรัลล่าสุดเลยค่ะ เกาะมัดสุมได้รับฉายาว่าเกาะหมู เพราะมีฝูงหมูที่น่ารัก และเป็นมิตร เดินเล่นอยู่บนหาดทรายขาว นักท่องเที่ยวสามารถถ่ายรูปและเล่นกับน้องหมูได้อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ทริปนี้มักจัดคู่กับเกาะแตน โคทัน ซึ่งเป็นจุดดำน้ำตื้นที่ดี ดำน้ำสู่เกาะเต่า โคตาว และเกาะนางยวน สำหรับสายดำน้ำแม้จะไกลหน่อย แต่คุ้มค่าสุดๆ ค่ะ เกาะเต่าเป็นศูนย์กลางการดำน้ำลึก สกูบาไดวิ่ง ระดับโลก ส่วนเกาะนางยวน โดดเด่นด้วยสันทรายเชื่อมเกาะสามเกาะเข้าด้วยกัน เป็นจุดถ่ายรูปและดำน้ำตื้นที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย สามจุดสอง การผจญภัยบนบก สูดอากาศบริสุทธิ์ ขับ เอ ที วี และ zipline สำหรับสายผจญภัย แบบ adrenaline rush แนะนำให้ขับรถ เอ ที วี ตะลุยป่า และสวนมะพร้าว บนเส้นทางออฟโรด เพื่อชมวิวเกาะสมุยจากมุมสูงค่ะ หรือจะลองกิจกรรม zipline โหนตั๋วข้ามยอดไม้ก็เป็นที่นิยม น้ำตกหน้าเมือง นาเมือง Waterfall น้ำตกที่สูงและสวยงามที่สุดของสมุย สามารถว่ายน้ำเล่นได้ในฤดูฝนที่น้ำเยอะๆ สามจุดสาม การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและศาสนา วัดพระใหญ่ Big Buddha Temple วัดพระเจ้าใหญ่ เป็นสัญลักษณ์สำคัญที่มองเห็นได้จากระยะไกล เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขนาดใหญ่สีทองเหลืองอร่าม ที่มีความสูงถึง สิบสอง เมตร อย่าลืมแต่งกายสุภาพเมื่อไปเยือนนะคะ วัดปลายแหลม วัดปลายแหลม โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมไทยจีนที่ผสมผสานกันอย่างงดงาม โดยเฉพาะรูปปั้น เจ้าแม่กวนอิมปางพันมือขนาดใหญ่กลางบึงน้ำ และพระสังกัจจายน์ พระอ้วน วัดคุณาราม ชมร่างที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงพ่อแดง พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติธรรม ที่ละสังขารขณะนั่งสมาธิเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อย พันห้าร้อยสิบหก ช่วงที่ สี่ ที่พักและการพักผ่อน เลือกสวรรค์ส่วนตัวของคุณ มาถึงเรื่องสำคัญที่ไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ สมุยคือศูนย์รวมของที่พักระดับโลก ที่สามารถเนรมิตสวรรค์ส่วนตัวให้คุณได้ทุกงบประมาณเลย สี่จุดหนึ่ง ที่พักหรูหรา พูลวิลล่า และรีสอร์ท ห้า ดาว Luxury Segment สมุย คือสวรรค์ของนักเดินทางระดับ high-end จริง ๆ ค่ะ ที่นี่มีรีสอร์ทที่เน้นความเป็นส่วนตัว บริการระดับสูง และวิวทิวทัศน์ที่สวยงามตระการตา แบนยานทรีสมุย หาดละไม เน้นวิลล่าส่วนตัวพร้อมสระว่ายน้ำที่ตั้งอยู่บนเนินเขา ให้วิวทะเลแบบพาโนรามา พร้อมสปาระดับโลก Six Senses สมุย แหลมใหญ่ โดดเด่นด้วยแนวคิด Eco-Friendly และความเป็นส่วนตัวขั้นสุด คอนราดโคสมุย หาดตลิ่งงาม ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตก เพื่อชมพระอาทิตย์ตก ทุกห้องเป็นวิลล่าพร้อมสระว่ายน้ำ ส่วนตัวและวิวทะเลที่ไม่มีสิ่งกีดขวาง The Ritz-Carlton โคสมุย อ่าวพลายแหลม มอบประสบการณ์หรูหรา พร้อมด้วย The Coral Reef สระว่ายน้ำน้ำเค็มที่จำลองแนวปะการังเทียม ถ้าคุณมาฮันนีมูน หรือต้องการพักผ่อนแบบไม่มีใครรบกวน พร้อมบริการระดับ Butler Service ที่พักกลุ่มนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนค่ะ สี่จุดสอง ที่พักยอดนิยม รีสอร์ทและโรงแรมติดหาด Mid-Range Segment สำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวก ใกล้แหล่งกิจกรรม แต่ยังคงคุณภาพการพักผ่อนที่ดีเยี่ยม ซาลาสมุยเฉวงบีชรีสอร์ท หาดเฉวง ดีไซน์มินิมอลสีขาวสะอาดตา พร้อมสระว่ายน้ำริมหาดที่สวยงาม ทำเลดี เดินไปร้านค้าได้ง่าย อนันตาราบ่อผุด บ่อผุด ทำเลดีมาก ใกล้ Fisherman's Village บรรยากาศเงียบสงบ แต่ยังเข้าถึงความคึกคักได้ง่ายไฮยาตรีเจนซี่โคสมุย หาดเฉวง รีสอร์ทใหม่ณปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่มี Facilities ครบครัน และการออกแบบที่ทันสมัย เหมาะสำหรับครอบครัวและกลุ่มเพื่อนมาก ๆ เลยค่ะ สี่จุดสาม สปาและการดูแลสุขภาพ Wellness and Spa สมุยเป็นศูนย์กลางของ Wellness Tourism ที่โดดเด่นที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย หลายรีสอร์ทหรู มีสปาที่ได้รับรางวัลระดับโลก เช่น Tamarind Springs Forest Spa ที่เน้นการบำบัดท่ามกลางธรรมชาติ หรือ Kamalaya Wellness Sanctuary ที่มีชื่อเสียงด้านการล้างพิษ และการทำโยคะ การมาสมุยจึงไม่ใช่แค่การเที่ยว แต่คือการมาชาร์จพลังให้ร่างกาย และจิตใจอย่างเต็มที่ค่ะ ช่วงที่ ห้า เสน่ห์แห่งรสชาติ ตะลุยกิน การเดินทางจะสมบูรณ์ได้อย่างไรคะ ถ้าขาดซึ่งรสชาติ เกาะสมุย คือสวรรค์ของนักชิม ด้วยความหลากหลายของอาหาร ตั้งแต่สตรีทฟู้ดราคาหลักสิบ ไปจนถึง fine dining ระดับโลก ห้าจุดหนึ่ง อาหารใต้รสจัดจ้านและอาหารทะเลสดใหม่ อาหารท้องถิ่นของสมุย คือการผสมผสานรสชาติใต้แท้ๆ กับความอุดมสมบูรณ์ของวัตถุดิบจากทะเลอ่าวไทยค่ะ ร้านอาหารพื้นเมืองในตำนานสเบียงเลสบายาเล มีหลายสาขา เป็นที่นิยมให้บริการอาหารทะเลสดๆ และอาหารใต้รสจัดจ้าน ครัวชาวบ้าน เน้นอาหารใต้รสชาติดั้งเดิม เมนูห้ามพลาด คือแกงส้มไข่ปลาริวกิว และปลาเผา กะปิสตอ ร้านอาหารใต้แท้ๆที่เน้นวัตถุดิบและรสชาติจัดจ้านถึงใจ เมนูท้องถิ่นห้ามพลาด หอยนางรมสุราษฎร์ขึ้นชื่อเรื่องความสด ตัวใหญ่และรสหวาน ข้าวหอมมะพร้าวสมุย ข้าวที่หุงด้วยน้ำมะพร้าวอ่อน ให้กลิ่นหอมเฉพาะตัว ต้มยำทะเลมะพร้าวอ่อน ความหอมหวานของกะทิและมะพร้าวอ่อน ตัดกับความเผ็ดร้อนของเครื่องต้มยำ คือที่สุด ห้าจุดสอง Fine Dining และ International Cuisine ด้วยความที่เป็นเกาะนานาชาติ สมุยจึงมีร้านอาหารหรูหรา ที่เสิร์ฟอาหารจากเชฟชื่อดังจากทั่วโลกค่ะ Chada Chef's Table มอบประสบการณ์ Chef's Table ที่ผสมผสานอาหารไทยสมัยใหม่ Modern Thai Cuisine กับเทคนิคการทำอาหารชั้นสูง The Height โรงแรม Four Seasons เสิร์ฟอาหารไทยรสเลิศ ในบรรยากาศสุดโรแมนติก พร้อมวิวทะเลที่งดงาม Prego Italian Restaurant เฉวง ร้านอาหารอิตาเลียนยอดนิยม ที่เสิร์ฟพิซซ่าเตาฟืน และพาสต้าแบบโฮมเมด ห้าจุดสาม คาเฟ่และบีชคลับ จุดเช็คอินยามเย็น Beach Club สถานที่ที่รวมความบันเทิง ดนตรี และวิวพระอาทิตย์ตกไว้ด้วยกัน Coco Times บ่อผุด โดดเด่นด้วย beanbag และสวิงริมหาด พร้อมการแสดงโชว์ไฟยามค่ำคืนที่ไม่ควรพลาด Scene Beach Club หาดเฉวง บีชคลับสไตล์ย้อนยุค ที่มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ติดหาด เหมาะสำหรับการปาร์ตี้ริมทราย คาเฟ่บรรยากาศดี The Roof สมุย คาเฟ่และร้านอาหารที่มีจุดชมวิวสวยๆ เหมาะสำหรับถ่ายรูป ละไม Fresh Coconut Ice Cream ร้านไอศครีมมะพร้าวแท้ๆ ที่คุณจะพบได้ตามจุดท่องเที่ยวสำคัญ เช่น จุดชมวิวหลาดเกาะ ช่วงที่ หก เคล็ดลับและการเตรียมตัว เที่ยวสมุยอย่างไรให้สมบูรณ์แบบ มาถึงช่วงสุดท้ายของคู่มือฉบับสมบูรณ์แล้วค่ะ เพื่อให้ทริปเกาะสมุยของคุณราบรื่น และน่าจดจำ นี่คือข้อแนะนำและเคล็ดลับที่ผู้เชี่ยวชาญต้องรู้ หกจุดหนึ่ง ค่าครองชีพและการวางแผนงบประมาณ เกาะสมุยถือว่ามีค่าครองชีพที่ค่อนข้างสูงกว่าค่าเฉลี่ยในประเทศไทยนะคะ โดยเฉพาะในโซนแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ แต่เราสามารถปรับงบประมาณให้เข้ากับสไตล์การเที่ยวของตนเองได้ โดยแบ่งออกเป็น สาม ระดับคร่าวๆ งบประมาณประหยัดประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง สองพัน บาทต่อวัน คุณสามารถเลือกพักในโฮสเทลหรือเกสต์เฮาส์ เน้นรับประทานอาหารจากสตรีทฟู้ดและใช้รถสองแถวในการเดินทางบนเกาะ กิจกรรมหลักจะเน้นไปที่การเข้าชมวัดและชายหาดสาธารณะ หกจุดสอง งบประมาณปานกลาง ประมาณ สี่พันหกร้อย ถึง เจ็ดพัน บาทต่อวัน เป็นงบประมาณที่ให้ความสะดวกสบายในการพักในโรงแรมหรือรีสอร์ทติดหาดระดับ สามถึงสี่ ดาว สามารถเพลิดเพลินกับร้านอาหารดีๆ และมีอิสระในการเดินทางโดยการเช่ามอเตอร์ไซค์ รวมถึงสามารถจัดทริปทัวร์เกาะแบบ One Day Trip ได้ หกจุดสาม งบประมาณหรูหรา ประมาณ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทขึ้นไปต่อวันสำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์ระดับ high-end งบประมาณนี้จะครอบคลุมค่าที่พักในพูลวิลล่าหรือรีสอร์ท ห้า ดาว การรับประทานอาหารในร้าน fine dining และกิจกรรมพิเศษ เช่น ทัวร์ดำน้ำส่วนตัว สรุปคือ สมุยเป็นจุดหมายปลายทางที่ยืดหยุ่นมากค่ะ จะมาแบบประหยัดหรือต้องการสัมผัสความหรูหราในระดับโลกก็ตอบโจทย์ได้หมดเลย หกจุดสอง ข้อควรระวังและความปลอดภัย การเช่ามอเตอร์ไซค์ตรวจสอบสภาพรถให้ละเอียดก่อนเช่า และถ่ายรูปตำหนิไว้เป็นหลักฐาน เพื่อป้องกันปัญหาภายหลัง และที่สำคัญคือ ขับขี่ด้วยความระมัดระวัง เพราะบนเกาะมีทางลาดชันและโค้งเยอะ การเดินเรือ หากเดินทางในช่วงฤดูฝน ต่อคอถึงพอยอ ควรติดตามข่าวสารสภาพอากาศก่อนจองทัวร์เกาะ เพราะอาจมีการยกเลิกทริปได้ค่ะ หกจุดสาม การรักษาสิ่งแวดล้อม เที่ยวอย่างรับผิดชอบ ลดการใช้พลาสติก พกขวดน้ำส่วนตัวไปเอง เพื่อช่วยลดขยะพลาสติกบนเกาะนะคะ การดำน้ำ อย่าสัมผัสหรือเหยียบปะการัง และเลือกใช้ครีมกันแดดที่ไม่ทำลายปะการัง Reef Safe Sunscreen ก็จะดีมากเลย น้องหมูที่เกาะมัดสุม ให้อาหารน้องหมูด้วยอาหารที่ถูกต้องที่เตรียมไว้ให้เท่านั้น และอย่ารบกวนพวกมันขณะพักผ่อนนะคะ ช่วงที่ เจ็ด บทสรุปและ Call to Action เกาะสมุย เราคงต้องยอมรับว่ามันเป็นมากกว่าหาดทรายและน้ำทะเลจริง ๆ ค่ะ มันคือสถานที่ที่ความหรูหราอยู่ร่วมกับความเรียบง่าย ที่การผจญภัยมาคู่กับการพักผ่อนทางจิตวิญญาณ และที่ตำนานยังคงมีชีวิตอยู่ในโขดหินริมทะเล เราได้นำคุณเดินทางผ่านทุกแง่มุมของเกาะแห่งนี้อย่างละเอียด ตั้งแต่หาดเฉวงที่สว่างไสวัย หาดละไมที่มีตำนานเรื่องเล่า ไปจนถึงความอลังการของหมู่เกาะอ่างทอง และลิ้มรสอาหารจากเชฟชื่อดังระดับโลก หากคุณกำลังมองหาสถานที่ที่สามารถตอบโจทย์ทุกความต้องการของทุกคนในครอบครัว หรือทุกความฝันของคนรักการเดินทาง เกาะสมุยคือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจพักในพูลวิลล่าส่วนตัวบนเนินเขาที่ตลิ่งงาม สัมผัสวิถีชีวิตชาวประมงที่บ่อผุด หรือออกไปผจญภัยกับน้องหมูที่เกาะมัดสุม สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้รับกลับไปอย่างแน่นอนคือ ความทรงจำอันล้ำค่า และการเติมพลังให้กับชีวิตอย่างเต็มเปี่ยม ถึงเวลาที่คุณจะแพ็คกระเป๋า ทิ้งความวุ่นวายไว้เบื้องหลัง และเดินทางไปค้นพบ สวรรค์กลางอ่าวไทยด้วยตาของคุณเองแล้วค่ะ เกาะสมุยพร้อมแล้วที่จะต้อนรับคุณด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นที่สุดของคนใต้ และท้องทะเลที่สวยงามที่สุดในอ่าวไทย และนี่คือทั้งหมดของคู่มือฉบับสมบูรณ์สำหรับเกาะสมุยที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆ ในการวางแผนเดินทางครั้งต่อไปนะคะ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำมาเล่า ฝากกดติดตามช่องพอดแคสต์ของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ และจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจ ที่เราจะนำมาฝากกันอีกในครั้งหน้า กดไลค์และกดแชร์ episode นี้ออกไปให้เพื่อนๆ ที่กำลังหาที่เที่ยวโดนๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ